กำลังเตรียมงาน ฉลองอุโบสถวัดบุงช้าง วันที่ 28 ธันวา 2566 ถึงวันที่ 3 มกรา 2567 กำลังเตรียมงาน กองอำนวยการ เนื้อที่วัดมะกวาง เนื้อที่ 6 ไร่ สถานที่การต้อนรับพระอาคันตุกะ พระเถระ พอมาถึงปะรำพิธีก็มานั่งที่สถานที่ต้อนรับนี่ อันนี้กอง อันนี้สถานที่เจริญพุทธมนต์ ข้างหน้าสถานที่พิธีบรรพชาอุปสมบท โอ้ กำลังเตรียมงาน โอ้ย เอาไปมาเลยตัดออกเลยเนาะ ฮะ เพิ่นคือเอา เพิ่นตัดแค่นี้แต่เอาลงอีกบ่เนี่ย นี่ตอนี่นะ พอตัดเพราะมันจำๆ จังหน่อย เพราะมันเตะนะ ก็หาหลักมาปักก่อนแล้ว ฮะ โอ้
หม่องนี้สวนดอกไม้ครับหลวงพ่อ
โอ้ ดีๆ ใครอยู่ กองอำนวยการ ที่สถานที่สอยดาว ย่างเข้ามาก็สอยดาวเลยเนาะ โอ้ ต้นยูคา ตอมันหรือตัดเนี่ย ฮะ ว่าบ่แม่นต้นต้นนี่ เหลือต้น ตัด เออ ตัดตอติ
ตัดตอครับ
โอ้ มันเป็นหยัง ตะปูตอกจังหน่อย ตอกข้างมันน่ะ พอได้งัดได้นะ
น้ำใช้สองคู่ โอ้ยจะปูมันถูกมันต้องถูก
สถานที่สอยดาว แบบใดสอยดาวเนี่ย ล้วงไหเอาเตี่ย เมื่อตัก โอ้ สอยดาวมัด
ตะไคร่ปลามันเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเฮ็ดเลย
โอ้ มัดให้เป็นรางวัลยังไงมัด ผสมผสมแล้วมัด
ของชาวบ้านนะครับ หลายอยู่ ปลาไหม กินไหม หมูไหม
งานแล้วเลยไปจองเสาเด้อ จองเสาเวียดเถียงเฮ็ดกระท่อมน้อยเด้อ จองเสา ลาตะปูตอกเขาบ่ได้ก่อได้นะ ตะปูสาม ตะปูสี่ก็ได้ก่อ ย้ายสถานที่ โอ้ย พนักงานบ่กลนบ่ถอนเลย ตัดเรื่องเดียวเลย พอได้มันก่อได้ ค่ำมาก็เปิดไฟ จักโมง เปิด ติดบทยัง ฮะ ติดบทยัง มื้อนั้นมาบ่ติด บ่ทันเบิดเลย
ติดหมดแล้วครับ
ฮะ
ติดหมดแล้วมื้อ
มื้อแลงเปิด มื้อแลงทดสอบบ่ มื้อสั่งไฟบ่ทันมา
มาแล้วครับ
สั่งปั่นไฟนะ
ครับ มาแล้ว
ว่าหม่องนี้ก็เป็นตาเสียวตีน
พออยู่มื้อแลงอะไรเนี่ยครับ
ฮะ ไปหาเก่าไม้เดี๋ยว กำลังเคลียร์งาน โรงทานกองบุญวัด อิหยัง คือมาเก็บเงินแต่ นึกว่ามาเก็บเงิน เครื่องขยายเสียง ประดับประดา สวยงาม ดูแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยดี เขตสังฆวาส กุฏิ ที่พักผ่อน รับประทานอาหาร โอ้ มีทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ สงสัยตรงนี้ครับ พวกนี้ใส่ฟาง มีหญ้า เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก สงสัยตรงนี้ก็ร้านค้า